ถ้าขึ้นชื่อ110ไม่น่าจะอันนี้ละ ไม่น่าจะเข้าละผมว่า
เฮ้ยซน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 ฉางอัน มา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 ฉางอันบัสซน
เกิน ไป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 
อืมลุงคนเดียวก็จะตายแล้ว เมาเนี่ยเพิ่งกินเบียร์เสร็จว่าจะไปอาบน้ำนอนนะผมอะ ออกมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่ประมาณ บ่ายบ่ายโมง เลยทำธุระทำอะไรที่บ้านอ้าวผิดจุดแล้วเนี่ยเมาแล้วไปมั่วเลย
เนี่ย
เออเออ
<laughs> มากันเพียบ
ซุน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 ได้เลยลุง
ตุ้มหู ตุ้มหูกับปลอกแขนไอ้
VIP ผมหมดตั้งคืนแล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูผมเพิ่งมาดูตอนเช้าอ่ะ
รอบแล้ว
ก่อนออกโรงพยาบาลเนี่ยมั้งเพิ่งตอนเที่ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมนึกว่าของทำไมไม่ตกเลย ไม่ได้ดูเลยเปิดคอมอยู่ที่โรงแรมเนี่ย ผมนอนอยู่โรงพยาบาล
ใครเนี่ย
<laughs> จะไป ห้องไอ้นั่นก็เต็มไงห้องไอ้เนี่ย
ตรงวีเหรอ
ใช่ครับห้องวีต่อคิวกันเข้าเต็มเลยอะมีแต่คนมีตังค์ใช่ไหม
โซ ซอนฮอ ซอนฮอนี่ไง เฮ้ย เทเลม่วงได้